เอาละครับไปคุยกับคุณสาวิทย์แก้วหวานกันครับคุณมนตรีครับสวัสดีครับคุณสาวิทย์ครับ
สวัสดีครับคุณสาวิท
สวัสดีครับคุณสุปันครับท่านผู้ฟังครับ
ครับมีความหวังไหมฮะ
ก็ เมื่อเขาประกาศมาก็เป็นความหวังนะแต่ว่ามันจะสมหวังหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
คือ เขาจะประชุมวันที่ยี่สิบเจ็ด เท่าที่ฟังจากที่ท่านรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ข่าวมานะคุณ สาวิทย์มันมีอยู่สามประเด็นที่จะต้องพิจารณากันเนี่ยนะฮะแล้วก็ในฝ่ายลูกจ้างเนี่ยจะเอายังไง ก็คือว่าคณะอนุกรรมการเนี่ย พอ ประชุมกันเสร็จแล้วก็จะเสนอไปที่คณะกรรมการค่าจ้างชุดใหญ่ นั่นคือประเด็นหนึ่ง เพราะว่าในเรื่องของการปรับค่าจ้างมันมีกฎหมายกำหนดไว้ไงว่าการปรับค่าจ้างเนี่ยอยู่ในคณะกรรมการค่าจ้างก็คือไตรภาคีนั่นแหละ ซึ่งรัฐบาลก็ไม่สามารถไปแทรกแซงได้แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือว่าไม่ใช่สี่ร้อยบาททั่วประเทศเหมือนที่พรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงไว้ นะฮะ แล้วก็ประเด็นที่สามเนี่ยเขาบอกว่าที่มันปรับไม่ได้สี่ร้อยบาททั่วประเทศเนี่ยเพราะว่าคำนึงถึง การจ้างงานในระบบธุรกิจแบบ เอส เอ็ม อี เพราะเขาบอกว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบไม่ไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบคือแรงงานประมาณหกล้านคนอาจจะตกงานได้เนี่ยคุณสาวิทย์ในสามประเด็นเนี่ยลองไล่เรียงให้พวกเราฟังดิว่าแต่ละประเด็นเนี่ยมันจะมีทางออกทางแก้ยังไงเนี่ย
ก็ ในชั้นของของอนุที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่าพิจารณาในสูตรเดิมหรือเปล่า เพราะเท่าที่ฟังเนี่ยก็คือว่า สูตรที่นายกหรือหลายคนพูดถึงจะไปปรับสูตรคิดใหม่นะก็แสดงว่าสูตรเดิมนี้ไม่ไม่ถูกต้องซึ่งผมก็พูด มาโดยตลอดรวมทั้งในรายการของคุณสุปันด้วยว่าสูตรที่ไม่เอามาคิดคือสูตรของความเป็นจริงที่ประชาชนสัมผัสอยู่
อืม
ดังนั้นในชั้นของอนุเนี่ยไม่แน่ใจว่าผลจะออกมาแบบไหนอะไรยังไงเพราะว่า ในหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยอนุกรรมการค่าจ้างประจำจังหวัดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ส่วนกลางมันมีส่วนต่างจังหวัดก็มีบางจังหวัดเนี่ยอย่างเช่นจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเสนอมามากกว่านี้เลยซ้ำไปแต่ถึงขั้นที่จะกรรมการค่าจ้างกลางประกาศปรากฏว่าไม่ได้เป็นไปกับปรับต่ำกว่า สิ่งที่อนุกรรมการค่าจ้างจังหวัด กำหนดหรือมีมติออกมาอันนี้ก็คือประการที่หนึ่งก็คือว่าไม่รู้อนุเขาจะมีแนวเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ครับ
สองก็คือการเข้า คณะกรรมการค่าจ้างเนี่ยผมก็คิดว่าสิ่งที่นายกได้พูดมาโดยตลอด แล้วก็สิ่งที่ผมเคยพูดแล้วว่าวันก่อนที่เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงท่านก็ยืนยันว่า สี่ร้อยบาทเนี่ย อาอาจจะ มีความหวังแต่ว่า ในต่างจังหวัดเนี่ยก็มีเงื่อนไขอย่างที่คุณสุวรรณพูดก็คือว่ามันอาจจะไม่ได้เท่ากันทุกจังหวัดด้วยเหตุผลที่ไหนเนี่ย ที่ผมพูดมาโดยตลอดว่ามันมันพูดกันมาช้านานแล้วแต่ว่าในทางความเป็นจริงเราก็รู้แล้วก็ผมก็พูดย้ำในหลายเวทีแล้วบอกว่าความจริงแล้วค่าครองชีพในต่างจังหวัดกับกรุงเทพไม่ได้แตกต่างกันและที่สำคัญก็คือว่าคนงานในต่างจังหวัดได้ทำงานแปดชั่วโมงเนี่ยมันแทบจะไม่มีเวลาไปปลูกผัก
ครับ อืม
นะหรือทำอะไรนอกเหนือจาก การทำงานในโรงงานแปดชั่วโมงงั้นชีวิตส่วนมากก็สัมพันธ์อยู่กับร้านสะดวกซื้อเป็นด้านหลัก
ครับ
ซึ่ง ราคาสินค้าในร้านสะดวกซื้อมันก็เท่ากันทั้งประเทศดังนั้นการไปกำหนดให้ราคาค่าจ้างที่มันต่างกันซึ่งเดิมในปีหกห้ามันมีเก้าราคา แต่ในล่าสุดที่ปรับมาในเดือนมกราคมสองพันหกสิบเจ็ดมันปรากฏว่ามันสิบเจ็ดราคา แต่เนี้ยมันก็เป็นปัญหาแล้วก็ในส่วนของพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสามจังหวัดปรากฏว่าขึ้นแค่สองบาทก็เลยเป็นที่มาว่าไอ้สองบาทยังซื้อไข่ไม่ได้อย่างที่นายกพูดไอ้เนี้ยผมคิดว่าความเป็นจริงทางสังคมมันเป็นแบบนี้ดังนั้นสิ่งที่มันจะปรากฏขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะค่าจ้างที่ไม่เท่ากันทั้งประเทศนี่ก็เป็นข้อยืนยันที่ผมคิดว่าสภาพความเป็นจริงเนี่ยราคาสินค้าไม่ได้แตกต่างกันดังนั้นสิ่งที่จะออกมาผมว่าต้องสะท้อนกับความเป็นจริงค่าจ้างเท่ากันทั้งประเทศเนี่ยจึงไม่ได้เป็นอะไรอะลักษณะที่มันจะกระทบกับกระบวนการผลิตอะไรมากมายหรือต้นทุนในการผลิตมากมายเพราะว่าเราก็พูดมาโดยตลอดว่าไอ้ต้นทุนจริงๆเนี่ยในค่าจ้างแรงงานมันมีไม่ถึง
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ บางประเภทบางสินค้ามันแค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปดังนั้นก็ก็ผมคิดว่าถ้าเอาความจริงมาพูดกันเนี่ยในค่าจ้างที่มากกว่า สี่ร้อย บาทหรือเท่ากันทั้งประเทศมันก็มีความเป็นไปได้ครับคุณสุปันครับท่านผู้ฟังครับ
อืม
ครับ
ครับ มีเสียงอะไรแทรกเข้าไปไหมคุณมนตรีคุณสาวิตไม่ได้มีเสียงอะไรแทรกเข้าไปนะ
อ๋อไม่มีครับเชิญครับคุณสุปันครับ
ฮะ ครับ ครับ คือในในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยนะครับ ถ้าถามแรงงานแรงงานก็จะบอกว่าขอขอเต็มสภาพ ขอเต็มสภาพก็คือสี่ร้อยบาททั่วประเทศแต่ปัญหาก็อย่างที่คุณสาวิตว่ามารัฐบาลเองก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเต็มสภาพเนี่ยจะไม่ได้สูตรสูตรการคิดที่เป็นอยู่ที่อ้างอิงหลักวิชาการเรื่องเงินเฟ้อเงินอะไรเนี่ยคุณสาวิตมันพอรับฟังได้ไหมในส่วนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานนี่เราเราไม่ได้เอาความรู้สึกอยากได้ใครมีนะเอาข้อเท็จจริงทางวิชาการเนี่ยมามากางคุยกันว่ามันเป็นข้ออ้างของรัฐ นะครับโดยโดยกลไกเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจหรือมันมีสิ่งที่คุณสาวิตบอกว่าไม่ได้คำนึงถึง ชีวิตจริงของผู้ใช้แรงงาน
ว่า คือผมคิดว่าคือสิ่งที่เราเสนอมาโดยตลอดเนี่ยผมก็ยืนยันนะเราไม่ได้มองแค่เรื่องตัวค่าจ้างเพียงเดียวว่าจะเอาเท่าโน้นเท่านี้แต่ว่าเราเอาความเป็นจริง แล้วก็ที่ผ่านมาก็คือผมก็ฟันธงนะทุกโต๊ะฟันธงนะคุณสุปันคุณมนตรีครับก็คือว่าอ้าวค่าจ้าง
ครับ
ครับ
ไม่ต้องขึ้นก็ได้ แต่การควบคุมราคาสินค้าอยู่พิกัดที่ประชาชนมันเข้าถึงได้หรือเปล่าล่ะ เช่นค่าน้ำค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์ค่าขนส่งอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่ระดับที่ไม่แพงจนเกินไปแต่เอาความเป็นจริงก็คือว่ามันควบคุมไม่ได้ แล้วการปรับค่าจ้างที่มันปรับขึ้นแล้วก็ปรับตามราคาสินค้าที่มันปรับไปแล้ว ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่กำลังทำอยู่ในการนี้ก็เป็นการลักษณะที่เพื่อที่ประคองชีวิตในคนงานเดินต่อไปนั้นเท่านั้นเอง
ฮะ
ส่วนประเด็นของ เอส เอ็ม บี ที่มีการพูดถึงกันนั้นเนี่ย เราก็เราก็ยอมรับนะว่ามันก็มีผลกระทบแน่นอนค่าจ้างที่มันสูงขึ้นต้นทุนที่มันสูงขึ้นแต่ว่า ถ้าเราจะคิดจะช่วย เอส เอ็ม อี จริงๆซึ่งเราก็รู้ผมก็รู้เรามีงานวิจัยก็บอกว่าพวก เอส เอ็มอี
ฮะ
ทั้งหลายนี่เป็นแหล่งจ้างงานขนาดใหญ่ของประเทศไทยอันนี้ก็รู้กันอยู่ แต่เพียงแต่ว่าเรามีรัฐบาลมีมาตรการได้ไหมล่ะที่ให้ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เหล่านั้นเช่นการเข้าถึงเงินทุนในราคาที่ถูกในดอกเบี้ยไม่แพงมากนักเหมือนกับที่เราช่วยนักลงทุนต่างชาติประมาณนี้
ฮะ
และก็สนับสนุน การจ้างงานนะครับมีเงื่อนไขพิเศษลักษณะเช่นนี้มันก็สามารถทำได้ในทางโครงการโครง มีการดำเนินการทางการคลังนะทางการเงินเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เสนอทุกโต๊ะแบบว่า เอาเป็นค่าจ้างเป็นตัวตั้งนะครับแต่ว่าแล้วก็มีเรื่องการโดยหลักการขององค์การแรงงานระหว่างประเทศในอนุสัญญาที่หนึ่งสามหนึ่งก็กำหนดไว้เช่นเดียวกันก็คือว่าราคาค่าจ้างเนี่ยมันต้องสะท้อนถึงว่า
อืม
อ่ามันจะขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยด้านหนึ่งก็ต้องดูแลเรื่องของความเป็นจริงราคาสินค้ามันปรับเปลี่ยนไปเรื่องอัตราเงินเฟ้อต่างๆเหล่านี้ รวมทั้งสิ่งที่รัฐบาลจัดสวัสดิการให้กับประชาชนมีเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
แต่ในความเป็นจริงในขณะนี้ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ในการบริการสาธารณะเนี่ยเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขหรือเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องโทรศัพท์ทั้งหลายการขนส่งทั้งหลายเหล่านี้มันไปอยู่ในมือกลุ่มทุนของเอกชนเกือบทั้งหมด
อืม
และยิ่งไปกว่านั้นเรื่องอัตราเงินเฟ้อผมคิดว่าอัตราเงินเฟ้อขึ้นลงเนี่ย มันก็ที่ผ่านมาก็เราเห็นภาพว่าอัตราเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยกระทบกับธนาคารแห่งประเทศไทยก็ประกาศขึ้นดอกเบี้ยทางนโยบาย เพื่อที่จะหยุดอัตราเงินเฟ้อแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยราคาเงินเฟ้อมันไปแล้วในสินค้าขึ้นแล้วมันไม่ลงนะครับคุณสุพันธ์คุณมนตรีครับ
ฮะ
อืมอืมครับ
มันไปอย่างต่อเนื่องเนี่ยดังนั้นเนี่ยแต่เรื่องอัตราเงินเฟ้อที่มาพูดถึงกันอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้สะท้อนกับความเป็นจริงเงินเฟ้อมันลงแต่ว่า ราคาสินค้ามันไม่ลงไงฮะดังนั้น
ครับ
ถ้าเราคนคนงานไม่มีค่าจ้างไม่มีรายได้ไม่มีอาชีพที่เพียงพอในการดำรงชีพและชีวิตมันจะอยู่ยังไงอันนี้คือคนกลุ่มใหญ่ของสังคมนะครับ
ครับ
สี่สิบเอ็ดล้านคนวันนี้ที่ประชากรเจ็ดสิบล้านคนประชากรคนทำงานอยู่ในวัยทำงานนี่สี่สิบเอ็ดล้านคนในขณะนี้ถ้าเราแก้ปัญหาคนกลุ่มใหญ่ไม่ได้เราจะแก้ปัญหาประเทศชาติได้ยังไงฮะ
อืม อืม
อืมอืมอ่าอ่า
ครับ ฮะ คุณมนตรีตรงนี้เราในฐานะที่เลยเรื่องของการที่จะต้องนะครับได้รับการดูแลเรื่องแรงงานขั้นต่ำแล้วนะครับคุณมนตรีมองยังไงฮะ
ก็มีสองด้านแหละครับนะฮะด้านหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ก็คงจะต้องปรับ
ครับ
นะฮะแต่อีกด้านหนึ่งในส่วนของคนที่เป็นนายจ้างนะฮะก็คุณสวิทย์ก็คงตอบได้นะฮะว่าเขาเองก็จะมีเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนต่างๆก็ดูเหมือนจะ ไม่สามารถที่จะพบกันครึ่งทางได้โดยที่ทำให้มันก็เป็นปัญหาอย่างนี้มาตลอดนะเรื่องของการเพิ่มกับเรื่องของการที่จะต้องอธิบายด้วยเหตุผลอื่นก็ก็ในฐานะที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ ก็เห็นว่ามันมันจะต้องปรับเพียงแต่ว่าก็จะต้องอธิบายสื่อสารกันซะให้เข้าใจเพราะถ้าไม่อย่างนั้นก็ก็อยู่ไม่ได้
ฮะ
นะเปรียบเทียบกับเรื่องของการเดินทางเนี่ยคุณสาวิทย์ครับเขาบอกว่าค่ารถไฟฟ้าจะต้องไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ของรายได้ขั้นต่ำแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมาเทียบเคียงดูแล้วนะคนที่มีรายได้ตามตามค่าจ้างขั้นต่ำไม่มีไม่มีโอกาสได้ใช้บริการรถไฟฟ้าคุณสาวิทย์ครับ
คืออันนี้ก็ผมก็เรียนแล้วว่าคนเดินคนเดินดินกินข้าวแกงรับค่าแรงขั้นต่ำไม่มีโอกาสขึ้นรถไฟฟ้าได้
ฮะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยรัฐเนี่ยไม่ควรเอากำไรจากประชาชนครับคุณมนตรีคุณสุปันครับ
ฮะ
เอาอย่างเช่นค่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายจะทำได้ไหมทำได้
ครับ
อืม
เช่นที่รัฐทำได้ในขณะนี้ทำได้คือรถรถไฟฟ้าสายสีแดง
ครับ
ครับฮะ
ใช่ไหมฮะ เพราะอะไรทำได้เพราะเนื่องจากว่าการรถไฟนี่ถือหุ้นในรถไฟฟ้าเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ครับ
ดังนั้นเมื่อรัฐกำหนดมาว่าค่าค่ารถไฟฟ้าไม่เกินยี่สิบบาทจะตลอดสายมันก็สามารถทำได้แต่ว่าสายอื่นนี่ถามว่าเป็นของรัฐไหมเป็นของรัฐ
อืม
บี ที เอสก็เป็นของกทม
อืม
รวมสายอื่นๆสีอื่นๆก็เป็นของรัฐด้วยเช่นเดียวกันแต่เพียงแต่ว่า เราไป เปิดพื้นที่ให้กับเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนท้ายที่สุดก็มีการบริหารจัดการโดยเอกชนดังนั้นเมื่อทำสัญญาสัญญาแล้วจะไปลดเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นประเด็นปัญหาที่เราก็พูดเลยตลอดว่าอ้าวเราดึงกลับมาทำเองได้ไหมรัฐยอมขาดทุนรัฐยอมฟักเนื้อแต่ว่าประชาชนส่วนใหญ่ได้กำไรเป็นการลดรายจ่ายประชาชนแต่ในขณะ
อืม
ครับ
เดียวกันที่ประชาชนมีรายได้เกิดขึ้นเขาก็จับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าเกิดการผลิตเกิดการจ้างงานรัฐเก็บภาษีได้
อืม
มันก็เกิดภาวะความไหลเวียนทางเศรษฐกิจอย่างคล่องตัวนะอันนี้ก็คือสิ่งที่จำเป็นต้องทำแต่ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยนะไม่ได้โทษชุดใดชุดหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
ก็ไม่ได้ทำในลักษณะเช่นนี้กิจการของรัฐเกือบทั้งหมดก็ถูกแปรรูปเอกชนเกือบทั้ง
ครับครับ
ฮะ
บนอวกาศ
คุณ
ก็ยึดกันหมดแล้วในขณะนี้แล้วประชาชนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ผมพูดในตลอดอ้าวไม่ขึ้นก็ได้แต่ว่าให้พวกสิ่งเหล่านี้ สิ่งบริการสาธารณะที่อยู่ระดับที่ประชาชนเข้าถึงในราคาที่ถูกได้ไหมล่ะแต่ก็มันก็ไม่ได้สามารถที่จะเป็นไปได้อย่างที่เราต้องการเลยฮะคุณมนตรีคุณสุปันครับ
ครับ ครับ
คุณสาวิตผมเดินทางด้วยรถสาธารณะในช่วงประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาน่าเห็นใจถ้าค่าค่าจ้างขั้นต่ำยังอยู่ในระดับที่ยังได้กันอยู่ทุกวันเนี่ยปรากฏว่าเดี๋ยวนี้รถเมล์ที่วิ่งมาเนี่ยขึ้นปุ๊บยี่สิบบาทนะครับ
ครับ
คุณสาวิตครับ
อืม
มันจะเป็นรถเมล์ไฟฟ้าหรือรถเมล์อะไรที่เขาจะมาวิ่งนานๆจะมีรถแดงแปดบาทมาสักทีหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เขาก็เก็บสิบบาทนะคุณคุณสาวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าค่าจ้างยังเท่าเดิมแต่ค่าครองชีพค่าใช้จ่ายเขาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นโดยที่รายได้ไม่เพิ่มไอ้ตรงนี้เห็นมากับเจอมากับตัวแล้วก็น่าเห็นใจครับคุณสาวิตครับ
แล้วก็ รถเมล์กสมกวันนี้เหลือกี่สายคุณมนตรีคุณสุปันก็ไปดูแล้วกัน
ฮะพอผม
ไอ้ครีมแดงอย่างที่ว่ากันมันเหลือกี่สายหรือแม้กระทั่งไอ้รถส้มขาวที่เป็นรถปรับอากาศ
ครับ ครับ
อืมอืมอืม
นี่ราคาถูกเนี่ยมันมีกี่สายตอนนี้มาพอมันเปลี่ยนสีเปลี่ยนชื่อสายเป็นโน่นเป็นนี้ปุ๊บเนี่ยพอภาษาอังกฤษเข้าไปถึงปรากฏมันขึ้นราคาเพราะว่าเราให้เอกชนเข้ามาทำเนี่ยฮะคุณมนตรีคุณสุปัน
อืม ครับ
ใช่
อืม
แต่เนี่ย
ใช่
ที่ประชาชนต้องแบกรับในขณะที่ราคาต่างๆมันปรับตัวสูงขึ้นมากรายจ่ายในชีวิตประจำวันมันปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากในขณะนี้
อืม ครับ
แต่ในขณะที่ค่าจ้างเนี่ยกว่าจะปรับขึ้นได้ต้องผ่านคณะกรรมการอนุกรรมการผ่านกรมต้องถามกระทรวงโน้นถามนี้ถามสภาพัฒน์ถาม
อืม ฮะ
อะไรสารพัดเลยว่ามันควรจะปรับขึ้นเท่าไหร่อะไรกระทบแบบไหนอะไรแต่ในการที่ราคาสินค้าไม่ต้องถามใครฮะ
ฮะ
โอ้
อืม
ราคาไข่ไม่ต้องถามใครราคาหมูไม่
อ่ะน่าเห็นใจครับ
ครับ
ต้องถามใครประกาศขึ้นได้ทันทีแต่นี่ก็คือปัญหาของมันครับ
ฮะ ครับฮะ
ครับครับ
คุณสาวิตคำถามสุดท้ายผมถามนะยืนยันนะคุณมนตรีเป็นพยานท่านผู้ฟังเป็นพยานผมไม่ได้บอกนะ
ครับ
จะจะไปคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไหมเนี่ย
ต้องไปอยู่แล้วครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงแรงงานแล้วก็ทางรัฐบาลก็กำลังดูท่าทีกันอยู่ในขณะนี้ที่นายกรัฐมนตรีสั่งการบอกให้ทบทวนเนี่ย
อืม
ดูว่าจะทบทวนแบบไหนอะไรยังไงตอนนี้กำลังที่จะเตรียมการก็ไปคุยนะครับไปคุยเราก็เข้าใจนะในมิติการทำงานพรรคร่วมรัฐบาลก็อย่างว่ามันก็มีปัญหาในทางนโยบาย
นะ นะ ครับ
การจะดำเนินการตามโน้นตามนี้ก็อาจเสียคะแนนของพรรคตัวเองไปอันนี้ก็เป็นลักษณะที่แต่ว่าคิดว่าเรื่องนี้น่าจะหยิบยกออกจากการเมืองนะ
นะ ครับ
น่าจะเอาเรื่องของปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งและคนกลุ่มใหญ่ด้วยแล้วมาคุยกันให้ชัดว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงดังนั้นก็เสนอของพวกเราก็คือว่าค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยเราไม่ต้องเอาแบบปัจจุบันนะก็
ครับ
นะ
คือที่เราเสนอมาคือสี่ร้อยเก้าสิบสองบาทหนึ่งสองก็คือให้เท่ากันทั้งประเทศ
อืม
ครับ
สามก็คือว่าเพื่อไม่เกิดข้อถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องการขึ้นค่าจ้างจากกระทบโน่นกระทบนี่และนายจ้างเนี่ยผู้ประกอบการสามารถที่กำหนดแผนงานหรือแผนการลงทุนหรือแผนค่าใช้จ่ายได้ก็ทำโครงสร้างค่าจ้างซะ
ฮะ ครับ
นะ
ครับ
ฮะ
ทุกปีอัตราเงินเฟ้อก็คือปรับขึ้นทุกปีตามอัตราเงินเฟ้อตามดัชนีค่าครองชีพประมาณนี้
ครับ ฮะ
มันก็จะสามารถที่จะไม่ต้องมาพูดคุยกันว่าค่าจ้างในแต่ละปีจะเป็นเท่าไหร่และไม่ต้องมาพูดกันว่าพรรคการเมืองไหนจะเอานโยบายประกาศหาเสียงเท่าไหร่ก็จะลดปัญหานี้ไปทันทีโดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างค่าจ้างครับ
อืมอืมอืม
ฮะครับผมเอาละครับขอบคุณคุณสาวิทมากครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณสาวิทครับ
ครับขอบคุณครับคุณสุพันธ์คุณมนตรีท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ